นายอำเภอหางดงเปิดงานแข่งขันมหกรรมส้มตำลีลา
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด
เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2567 เวลา 16 นาฬิกา ที่ร้านหางดงหมูกระทะ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ นายชลิต ทิพย์คำ นายอำเภอหางดง เป็นประธานเปิดงานมหกรรมส้มตำลีลา ปาราจาวิรัตชิงแชมป์ภาคเหนือครั้งที่ 1 โดยมีนายสินชัย พัชรธนาพร อุปนายกสมาคมสมาพันธ์สื่อออนไลน์แห่งประเทศไทยประธานจัดงาน เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดงาน ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ สนุกสนาน และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียง กิจกรรมนี้จัดภายใต้ชื่อมหกรรมส้มตำลีลา ปาราจาวิรัตชิงแชมป์ภาคเหนือ มีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ โดยมีทีมจากจังหวัดแพร่ ลำพูน เชียงราย และเชียงใหม่ ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ที่ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขัน ซึ่งผลปรากฏว่าทีมชมรมจิตอาสาล้านนา คว้ารางวัลชนะเลิศ ได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลของพณท่านชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และครกทองคำจำลองไปครอง ท่ามกลางกองเชียร์เป็นจำนวนมาก
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด